สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทดสอบดอกลำโพงนะครับ เป็นดอกลำโพง 18 นิ้วของ GIP รุ่น GPA 18100 นะครับ กับดอกสมัยนะครับ นี่ครับดอกกิฟตัวนี้ดอกสมัยนะครับ โดยการใช้ power amp ของอาจารย์วิทย์นะครับ นี่ power amp ทาร์ปกับคนละ channel ละดอกไปเลย เอาตอนนี้เราจะลองดอกสมัยครับ เพลงหมดครับ เพลงหมด <laughs> โอ้ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวเอาเพลงใหม่ก่อน เพลงมุ้ยกระเดื่อง เราทดสอบเพลงที่มีกระเดื่องนะครับ เราจะเปิดที่ไฟแอมป์กิฟ ไฟแอมป์ทาร์ปคลิปพอดีครับ ตัวนี้ดอกสมัยนะครับ เอาต่อไปดอกกิฟครับ ดอกกิฟครับ ดอกสมัยครับ ดอกกิฟครับ นี่ครับ คือเปรียบเทียบกันเลยครับ นี่กิฟ โอ้ นี่สมัยครับ โอเคครับ เสียงเป็นยังไงบ้างก็แล้วแต่ทุกท่านวิจารณ์มาเลยครับ นี่ฟังใกล้ๆครับ ดอกสมัย เอาต้องฟังกิฟครับ สัก โอเคครับ คลิปนี้โอเคครับ เรียบร้อยครับผม แล้วแต่ทุกท่านชอบครับ แรงหมดทุกอัน สวัสดีครับ